วันนี้ได้ของสดมาจากทะเลครับ หอยแครงครับ มาสอนวิธีการลวกหอยแครงเลือดซิบๆครับ ขั้นแรกเลยล้างหอยให้ดีครับ แล้วตั้งน้ำให้เดือด แต่น้ำยังไม่เดือดรอสักครู่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือดเราก็ เทหอยใส่ลงไปเลยครับ นี่แหละครับ เคล็ดลับมันอยู่ที่เราต้อง จับเวลาครับ สามสิบวินาทีนะครับ ครับ ถ้าครบสามสิบวินาทีต้องรีบหอยขึ้นนะครับไปนอกน้ำเย็นครับ เลือดจะได้ซิบซิบครับ สำหรับคนที่ชอบเลือดซิบนะครับ ตอนนี้ก็ครบสามสิบวินาทีแล้วนะครับผมก็จะทำการ ตักขึ้นมานอกน้ำเย็นนะครับนี่ครับ ร้อยครับเปิดน้ำใส่พอดีครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าซิปหรือไม่ซิป นี่นะครับ นี่แหละครับเมื่อลวกออกมาแล้วจะเป็นเนื้อนี้แหละครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อยแน่นอนเลยครับ